Traction control ตัด โอ้โห พอด้วยความเป็นไฟกลมอะ มันหล่อนะ วันนี้เราอยู่กันที่งานทดสอบขับขี่นะครับ Triumph Trident นะครับ มาคลิปนี้ มาชมกันก่อนเลยดีกว่า เดี๋ยวให้ นางแบบเหมือนเดิมนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนค่อมหน่อยน้อง ดูว่า feeling ของ triumph trident นะครับ ที่คนพูดถึงถามถึงกันเยอะนะว่า เอ๊ะ ขนาดดูไม่ค่อยใหญ่ feel ขาเป็นไง โอ้โห ยกขึ้นสบายเลยนะน้อง ไม่หนักนะ หนักไหม รู้สึกไม่หนัก ปกติคนนี้นี่รถอะไรก็หนักนะครับ อันนี้เขาตั้งขึ้นมาง่ายๆเลย แต่ดูสไตล์ดูขนาดรถผมว่ามันไม่ค่อยใหญ่แล้วล่ะ มาดูที่ปลายเท้าเลยดีกว่า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรนะครับ ปลายเท้าก็ประมาณนี้ก็จะขาแบบ ออกแนวจิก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 หน่อย จิกจิกหน่อยนะครับ แต่นี้ขาอาจจะแอบกลางนิดนึง feel ท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวผมไปคร่อมให้ดูนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรก็ขาผมถึงสบายนะ แล้วผมว่าทรงมันกำลังสวยนะครับ
ต่อไปนะคะพี่ลีฟค่ะ จากโมอีนะ
ขอบีฟเรื่องทีมถ่ายวิดีโอหน่อยพี่
แต่งตัวสวยหรือยังเอ่ย แต่งตัวให้พร้อมเลยนะคะ ใส่หมวกได้เลย พร้อมแล้วสามสองหนึ่งไปเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ ขับตามกันมาเลย มาเลยค่ะทีละคันค่ะ มาเลยค่ะ ต่อกันมาเลยค่ะ ขับขี่ปลอดภัยนะคะ เชิญเลยค่ะ
เฮ้ยรถ รู้สึกแอบเล็กมากเลยนะ เฮ้ยโห ดึงเหมือนกันนะเนี่ย เปิดคันเร่งนิดนึงแบบดึงเลย เดี๋ยววันนี้เราจะไปขี่แบบเก็บภาพนะครับเก็บไว้ข้างหน้านี่ ที่ขี่หันหลังนี่จะเป็นช่างภาพนะครับ เก็บภาพเท่ๆหน่อย อันนี้คือสู้ตายสองนิ้วไม่ใช่นะเขาให้ขี่เรียงสองกันมา เมื่อกี้ขี่ rolling ไปนะครับ ถ่ายรูปถ่ายอะไรเป็นในแบบสลอเลย เดี๋ยวมาลองขี่เลยว่า feel เป็นไงนะครับ เมื่อกี้เหมือนยังแบบ ยังขับอะไรไม่ได้มากเพราะว่าเขาห้ามแซงนะครับ เฮ้ย ทำไปเล่นไปนี่เกียร์สามแล้ว แม่เจ้า วิ่งเหมือนกันนะเนี่ยทำเป็นเล่นผมว่ามันมีอย่างหนึ่งนะครับคืออะไรรู้ไหม เหมือนตอนที่ Trident เปิดตัวมาใหม่ๆจะโดนขิงนะครับโอ้ยแรงม้าไม่ค่อยเยอะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้แต่ผมว่าส่วนตัวแรงม้าโอเคได้ใช้ในสนามนะครับแต่แรงบิดเนี่ยบนถนนนะรู้เรื่องนะครับ ตัวเลขแรงม้าตัวนี้อยู่ประมาณแปดสิบเอ็ดตัวนะครับแปดสิบเอ็ดแรงม้า ถือว่าก็ไม่ได้น้อยนะแต่ก็โอเคมันก็อยู่กลางๆนะครับ แต่มาดูที่แรงบิด ผมยังเฮ้ยโหแรงบิดขนาดนี้ เป็นยังไงแม่เจ้าเมื่อกี้ลองเปิดเกียร์สามดูดึงดีใช้ได้เลย รถอาจจะเยอะหน่อยนะครับเดี๋ยวลองถนนโล่งๆลองเปิดดูอีกทีหนึ่งผมเมื่อกี้วิ่งความเร็วประมาณห้าหกสิบเกียร์สามเปิดมันก็มานะไม่ห้อยนะครับ เฮ้ย <laughs> ทำไปเล่นไป โอ้โห รถเยอะเว้ย ถามอ้าวเครื่องยนต์กันแล้วกันส่วนตัวผมว่า ไม่คิดว่า ตอนแรกดูจากสเปคเบื้องต้นไม่คิดว่าจะ มี feel ที่มันดึงขนาดนี้นะ ถือว่าแรงบิดมาใช้ได้เลย ขนาดนี้ขับผมเนี่ยรถเยอะขับอยู่ห้าหกพันรอบนะครับรู้สึกได้ถึงการตอบสนองคันเร่งเนี่ยที่เปิดก็ เปิดคือมานะครับ เดี๋ยวเราต้องไปทางไหนต่อวะเมื่อกี้มันขี่ตามๆมาผมจำไม่ได้ <laughs> กำลังผมว่าเอาจริง อารมณ์นี้นะ วิ่งในเมือง รถใช้งาน เป็นชีวิตประจำวันนะครับรวมถึงออกต่างจังหวัดกำลังช่วงประมาณนี้ผมว่าสบาย พูดถึงคำว่าความเป็น naked นะครับ มัน naked bike อ่ะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับมีความอเนกประสงค์ที่ขับง่ายขับสบายถ้านั่งก็คือตั้งตรงๆมี feel ที่เทไปข้างหน้าเล็กน้อยนะครับ โอ้มันดึงว่ะนี่ขนาดเกียร์สี่นะ โห เร็วไปไหมเนี่ย เกียร์ห้านะครับเกียร์ห้าเปิดยังไม่ห้อยอ่ะ ขนาดรอบอยู่ก็ไม่ได้ตึงนะ โอ้ อ่ะกลับมาเมื่อกี้เหมือนเจอโล่งๆก็เลยเหมือนบิดบิดลองให้ดูหน่อยนะว่าเป็นไง ส่วนตัวผมว่า character ตัวรถเนี่ย naked คืออเนกประสงค์เวลาคำว่า naked bike นะครับ แล้วก็ มิติรถ ใช้คำว่าเราดูตอนแรกผมเห็นรถคันเหมือนไม่ใหญ่เลยนะ มาคล่อมจริงเออไม่ใหญ่เลย feeling ผมว่าเหมือนคล่อมเหมือนเหมือนขี่ประมาณคลาส ห้าร้อยซีซีอ่ะประมาณนั้นเลยนะครับไม่ได้รู้สึกหนาเหมือนสไตล์หกร้อยซีซีในรุ่นอื่นๆนะครับ แล้วก็กำลังนี่บิดมาดั่งใจหวังนะครับ ส่วนช่วงล่าง โช้คหน้าโชว่านะครับ ถือว่า firm ระดับหนึ่งเลยนะ ไม่ได้รู้สึกว่านิ่มตอนแรกคิดว่าดูจากทรงรถน่าจะนิ่มกว่านี้นะครับแต่นี่ถือว่า firm ระดับเลยอะระดับหนึ่งเลย แต่ก็ไม่ได้เด้งไม่ได้เด้งเหมือนเป็นรถสปอร์ตนะครับ ความไวในการพลิก เบาใช้ได้ <laughs> อารมณ์แบบคิดจะเลี้ยวรถพลิกพลิกเลย คุมง่ายมาก คือด้วยความผมว่าด้วยความรถที่มันมีน้ำหนักที่เบานะครับรถมีขนาดไม่ใหญ่ เดี๋ยวเห็นเขาว่าจึ๊บอ๋อโอ้โห เอ บี เอส ทำงานโคตรนุ่มอ่ะ เมื่อกี้มีตากล้องเลยต้องแอคท่านิดนึง <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ผมที่จังหวะที่เลี้ยวเข้ามานะครับแล้วก็มีรถเหมือนปาดเข้ามาก็ลองกด หลังนะครับจน เอ บี เอส ทำงานอ่ะ คือทำงานรู้เลยว่าทำงานแต่ไม่ตกใจนะครับเพราะว่าทำงานนิ่งนิ่มอ่ะนิ่มหรือแต่รู้ว่ามันจะมีอะไรแบบรู้สึกถึงความที่ปั๊ม เอ บี เอส ตัดขาตัดขาอยู่ที่ขาขวาจังหวะที่เรากดกดเบรกนะครับ ถือว่านุ่มทำงานเราไม่ตกใจ โอ้แต่รถแม่งดึงดีเว้ย เออเฮ้ยทำเป็นเล่นไป <laughs> เมื่อกี้เหมือนเทเทซ้าย เปิดจังหวะเปิดคันเร่ง รถเอียงนิดหน่อย มี feel เหมือน traction ทำงานอ่อนๆนะครับ ผมชอบด้วยความที่เฮ้ยเราต้องอยู่อยู่ไม่ใช่ออกกันไหนเดี๋ยว ผมว่าด้วยความที่ เอ บี เอส traction control มีพร้อมอ่ะมันเลยทำให้ขับแล้วมั่นใจด้วย แต่ผมเอ้ย feel ล่าง feeling ช่วงล่างผมว่า feel มันหนึบดีนะแน่นดี เบาะมีความ เล็กและเรียวนะครับ เล็กและเรียว อารมณ์ผมว่าจุดหนึ่งอะที่คลิปก่อนผมคอมไม่ดูอะคนที่บอกว่าส่วนสูงไม่ถึงหนึ่งร้อยหกสิบอะจริงๆหนึ่งร้อยหกสิบขาก็ถึงแล้วล่ะแต่อาจจะต้องขยับ ก้นเข้ามาใกล้ถังนิดนึงนะครับเพราะช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เหมือนตัวเบาะมันเว้า curve เล็กที่สุด ทำให้ขาเราจะถึงพื้น ดีกว่ามั่นคงกว่าปกตินะครับแต่กรณีว่าเออ สูงอะร้อยเจ็ดสิบขึ้นนะครับ สไลด์มาข้างหลังช่วยนิดนึงมันก็จะทำให้พอดีเลยฮะเราวนกลับมาหนึ่งรอบแล้วเหรอนี่ เดี๋ยวขอ ลอง เอ บี เอส อีกทีนะ เออโห เอ บี เอส โคตรนุ่มเลย <laughs> เอ บี เอส อย่างนุ่ม นี่ที่ผมบอกนะครับ เนี่ย ถ้าเราสไลด์มาด้านหน้านะครับ ขาขาส้นเท้าผมเกือบถึงเต็มพื้นอะแต่พอเราสไลด์มาด้านหลัง กำลังดีสำหรับส่วนสูงที่หนึ่งร้อยหกสิบแปดของผมนะครับ ก็สไลด์ตามความสะดวกถนัดเลยแล้วกัน เพราะที่ผมบอกเห็นไหมว่า ตัวเบาะเนี่ยตำแหน่งเนี่ยเขาจะกว้าง แต่เขาจะสไลด์เหมือนเป็น เล่นให้มันตรงนี้มันจะแคบที่สุดนะครับ ถ้าเกิดคนที่ขาสั้นก็ขยับหน้ามาขาเต็มเลย เออผมว่าออกแบบดีนะ แต่นิดนึงตรงช่วงท้ายรู้สึกว่า ไม่มีเหล็กจับกันตกเลยแล้วนะ โอ้โห มีให้เกาะอยู่แค่นี้นะครับ ก็ มาด้วยกันก็อาจจะต้องกอดกันหน่อย ชายหญิงไม่เป็นไรนะครับ แต่ถ้าเกิดชายกับชายก็อาจจะสยิวนิดนึง แต่ด้วยความที่เห็นสังเกตไหมด้วยความเป็น Naked Bike น่ะ จะต่างกับตัว Street Triple Speed Triple นะครับ Street Triple ที่เป็นตัว R เฉยๆ ที่เป็นเบาะตอนเดียวอ่ะ ก็ยังมีความรู้สึกว่ามันยกสูงไปมากกว่านี้นะ อันนี้ยังเป็นอารมณ์ผมว่า เดี๋ยวลองคล่อมดู อืม เบาะตอนสองรู้สึกว่ายกจากตัวคนขับขึ้นมานิดนึงนะครับ เพราะฉะนั้นท่านั่งในการขับขี่ผมว่า อารมณ์พงกอดจะทำให้มั่นคงกว่า แต่ถ้าชายกับชายก็จับก็ได้นะ แต่ผมว่าจับไม่ค่อยถนัดว่ะ แต่จริงๆผมว่าดีไซน์อย่างเงี้ย ถ้ามีเหล็กจับกันตกไม่สวย มันต้องไปเปลือยอย่างนี้แหละ ตามที่เขาออกแบบนะครับ แต่ถ้าตามการใช้งานก็ กอดกันไปก่อนแล้วกัน อืม แม่ให้ขี่สนุกทำทำไปเล่นไง ผมว่า feel อะมันเหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนรถขี่สไตล์เกียร์ชิดๆหน่อย รอบมาไวมาก แต่โอเคเมื่อกี้จากที่ลองขับดู เหมือนมันจะตึ๊กอ้าวถึงตวัดขึ้นไปแล้วก็ต้องต้องเตะเกียร์แล้วนะครับ มันทำให้ feeling แรงบิดนะมันมาแล้วสนุกขึ้น ไม่น่าแรงม้าอาจจะดูไม่เยอะด้วยสไตล์ของรถเกียร์ชิดนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกอะการใช้งานบนท้องถนนอะแรงม้ามัน จะมีใครบ้าลาก redline สับหนึ่งสุด สับสองสุดบนถนนนะครับ ความเร็วมันทะลุเป็นร้อยกว่าแล้ว แต่โอเคการใช้งานปกติที่ผมบอกนะ เมื่อกี้เนี่ยรอบสูงสุดมันมีที่หมื่นกว่าพันหมื่นกว่ารอบแรงม้าอยู่ประมาณหมื่นนิดๆนะครับ ผมขับจริงๆอ่ะใช้งานทั่วไปห้าหกหกเจ็ดแปดพันรอบนี่ถือว่าลากแล้วล่ะ ต่อให้แรงม้ามันเยอะกว่านี้ลากได้หมื่นสามพันรอบผมก็ใช้ไม่ถึงนะครับ <laughs> ว่าตามจริงเลย แต่พอแรงบิดมันมาเงี้ยมันทำให้รถ feel เออผมว่าขับสนุกนะ แล้วชอบจุดอีกจุดหนึ่งคือตัวรถเนี่ย traction control เอ บี เอส มาพร้อมๆเลย ยางหน้า ร้อยยี่สิบ เจ็ดสิบ สิบเจ็ด มาตรฐานนะครับ ยางหลังเบอร์ ร้อยแปดสิบ ห้าห้าทับสิบแปดที่มันรถสปอร์ตเลยนะวะ เออโอ้โห ถือว่าขี่สนุกสนุกเลยทีเดียวโอ้โหทำเป็นเล่นไป ไม่คิดว่าจะดึงขนาดนี้นะ ชอบที่สุดคือไฟกลมนี่แหละ <laughs> เป็นอะไรก็ไม่รู้กันนะเกตไฟกลมนะครับ หล่อยิง Triumph ปกติ Triumph เราจะคุ้นเคยกับคำว่ารถคลาสสิกนะครับ ในตัว Street Triple Street Triple หน้าจะเป็นตั๊กแตนตั๊กแตนหน่อยบางคนชอบก็ชอบบางคนก็บอกว่ามันแปลกๆก็แปลกๆหรืออะไรก็ว่าไปนะครับแต่พอด้วยความเป็นไฟกลมอ่ะ มันหล่อนะ Traction control ตัด โอ้โห โอ้โห traction control ไม่ตัดเนียนนะ เฮ้ยแต่กำลังมันมาแต่ตอน กำลังมาดีมันอะ ถือว่าครบถ้วนนะครับ เอ บี เอส นุ่ม Traction Control เนียน ผมเคยมีความรู้สึกว่าจริงๆคลาสหกร้อย Traction ไม่จำเป็นเลยนะ แต่ Trident เนี่ยถือว่าได้ใช้อะ <laughs> แต่กรณีที่ขี่แบบ เหมือนแบบ อย่างที่บอกพอ ลงถนนแล้วหมดปอกนะครับ Traction มาได้ใช้จริงๆแต่ขับปกติคงไม่ได้ใช้หรอกแต่ก็อย่างที่บอกพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ มีไว้ดีกว่าไม่ได้มีนะครับไม่ได้ใช้ตลอดแต่บทที่จะได้ใช้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเองเนี่ยกดปุ๊บ เอ บี เอส ทำงาน เนี่ย มันเป็นสิ่งที่มาเติมในจังหวะที่ฉุกเฉินนะครับ เพราะอย่างถ้ารถไม่มี เอ บี เอส เนี่ย เวลาจังหวะที่ล้อมันลากอาจจะขับแล้วตกใจได้นะครับ แม่เจ้า บอกตามตรงไม่คิดว่าจะขนาดนี้นะ ตอนแรกคิดว่ากำลังมันคงจะมาแบบเรื่อยๆเนิบๆสไตล์เหมือนอารมณ์แบบอาจจะแรงกว่าบอนเนวิลขึ้นมาหน่อยประมาณนั้นนะครับ แต่นี่คือแบบ ดึงเลยอ่ะดึงเป็นรถสปอร์ตเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์นี่เห็นเด่นดีนะขนาดนี้แดดจ้าๆนะครับแสงผมพระอาทิตย์เนี่ยอยู่ประมาณสิบนาฬิกาเนี่ยแยงเข้าหน้าผมเลยนะครับ ถือว่าเห็นชัดอยู่ เพราะว่า feel เนี่ยมันมีความเป็นสีสัน แต่ก็ไม่ได้แบบเป็นยังไม่ได้เป็นจอสีแบบ fully แบบสไตล์แบบจอ แอล ซี ดี ขนาดนั้นนะครับ ยังคงเป็นแบบ มีสีสันแต่ผมกลับชอบ feel นี้นะ เพราะมันเห็นเด่นชัดกว่า อารมณ์จอสีเลย บางองศามันมองไม่เห็นเลยจริงๆ ก็สรุปนะครับ อันนี้เหมือนมาขี่ free run รอบสองยังไม่หมดเวลาผมอยากลองขี่ทีนึงติดใจนะครับ ลองมาขี่ดู ผมว่าถ้าเกิด ถามว่า เหมาะกับใคร ได้หมดนะ จริงๆผมว่ามันอยู่ในโจทย์ที่เป็นรถที่สามารถใช้งานเป็นชีวิตประจำวันได้เลยดีกว่า อารมณ์คนไม่เคยขี่ขี่ยากไหมที่เห็นพูดแบบมือแบบโหทำไมแรงบิดมันเยอะเยอะอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับโอเคแรงบิดมันมีแต่ที่ผมบอกอะแรงบิดมีแต่ มันมี traction อะ สมมุติถ้าเกิดคนกลัวก็อย่าเปิดคันเร่งเยอะนะพวกนี้มันไม่ใช่ว่ารถมันจะกระโดดเปิดนิดนึงมันจะกระโดดออกไปนะครับมันอยู่ที่มือเราเปิดด้วยพอผมอยากลอง traction ก็คือเหมือนลองเปิดให้ให้ traction มันทำงาน traction มันทำงานนะครับแต่ถ้าเกิดขับแบบปกตินะกินลมชมวิวเนิบๆมันก็อยู่ในช่วงกำลังที่ผมว่าไม่ได้ขับแล้วเหนื่อยไม่ได้แบบดึงโอ้ปื๊ดป๊าดเป็นรถสปอร์ตอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็เป็น feel ที่เออมันก็เนิบๆมาเรื่อยๆได้นะครับเปิดคันเร่งอ่อนๆหรือว่าถ้าคนแบบอยาก chill จัดๆนะครับแบบว่าขี่ในเมืองรถติดๆอาจจะยังไม่คุ้นกับคันเร่ง มอเตอร์ไซค์ใหญ่นะครับก็เปิดเป็นโหมด rain เลยไม่ต้องรอให้ฝนตกแล้วค่อยเปิดคือเปิดเป็นโหมด rain ไว้ก่อนคันเร่งมันจะหน่วงลงมาระดับหนึ่ง ทำให้ feel เราขี่แล้วรู้สึกว่าเออมัน ไม่ดึงมากกระชุกโคกฮากมาก อืม ก็ถือว่า สนุกนะสนุกเลยทีเดียว อย่างที่บอก <laughs> ไม่ตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะ จัดจ้านอย่างนี้นะตอนแรกยังคิดว่าเป็น feel แบบเออเนิบๆเรื่อยๆยังคิดผมยังแอบคิดลึกๆนะคิดว่าเป็นแบบสไตล์สไตล์แบบ Bonneville แต่เป็นทรง naked หรือเปล่า รถมาเขาเร่งเรื่อยๆนะครับแต่นี่ถือว่า ได้อะได้อะ แล้วด้วยความที่มันเกียร์ชิดนะผมว่าเป็นรถที่ทำให้ขี่สนุกนะรอบมันเลยมาไวที่ผมบอกนะครับ จังหวะเมื่อกี้ลองดู ไม่รู้ไม่ได้ได้อ่ายถ่ายอัดไว้เกียร์หนึ่งสุดเกียร์มันอั้นประมาณเจ็ดแปดสิบเองนะคือ เกียร์จะชิดกว่ารถปกติหน่อยแต่สิ่งที่ความชิดอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ มันดึงดีขึ้นคือเกียร์หมดไวแต่มาไวมันก็เลยเป็น feel อีก feel หนึ่งนะไม่รู้ตัวนี้ใส่ quick shifter ได้หรือเปล่าถ้าใส่ quick shifter ได้นี่มีมันอะไต่ปัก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 นี่มีถือเป็นรถที่ขับสนุกเลยทีเดียวเลยนะครับ อ่านี่มาลองมาลองเล่นๆ อีกรอบหนึ่งนะครับพอดีผมมาถึงคนแรกเขายังมีเวลาให้อีกก็เลย มาลองดู <laughs> จะ burn เดี๋ยวเดาได้ <laughs> เป็น โอเคเราก็วนรอบสั้นๆกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ฮะ โอเควันนี้เรื่องราวโดยประมาณแล้วกันไปลองกันสองทีนะสองรอบ เป็นรถที่ขี่สนุกใช้ได้ใช้ได้เลยใช้ได้เลยนะครับ ใช้งานผมว่าขี่ใช้งานขี่ไปทำงานได้เลยไม่จำเป็นต้องเป็นรถขี่เล่นนะครับ อารมณ์คนแบบเบื่อรถยนต์รถติดอ่ะเป็นรถที่ผมว่า มันด้วยความที่ขนาดมันไม่ใหญ่อ่ะ มีความคล่องตัวสูงนะครับกรณีใช้ในเมือง กำลังมา พอดีเบรกเบิกอะไรผมว่าระบบเบรกช่วงล่างโช้คเซ็ตมาโอเคเลย ไม่ย้วยนะครับ แล้วก็จังหวะฉุกเฉินที่ traction ทำงาน เอ บี เอส ทำงาน รถไม่ค่อยมีอาการเท่าไหร่โอเคไปจริงๆแล้ว แล้วเดี๋ยวไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ